VinFast แบรนด์รถยนต์จากเวียดนามเนี่ยเลือกวิธีการที่แตกต่างนะครับในการบุกไปยังประเทศอเมริกา เมื่อเทียบกับรถยนต์จากญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้ในยุคก่อนหน้าที่ตอนที่เข้ามาบุกตอนแรกๆเนี่ยพวกเขาสามารถพิชิตใจคนอเมริกันได้สำเร็จนะครับด้วยคุณภาพรถที่โอเคในราคาที่ถูกมากๆนะครับเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆทำให้มีตลาดสำหรับพวกเขา แต่ว่า VinFast เองเลือก position ตัวเองในรถราคาสูงนะครับหลายสื่อในอเมริกาเนี่ยต่างวิจารณ์รถยนต์รุ่น VF8 นะครับที่มีราคาสูงถึง 50,000 เหรียญสหรัฐในแง่ที่ถือว่าเลวร้ายที่สุดนะครับซึ่งต่างเห็นตรงกันว่ารถยนต์รุ่นนี้เนี่ยแทบจะเป็นรถยนต์ยอดแย่ที่สุดในอเมริกาเลยก็ว่าได้ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมายกตัวอย่าง case study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงแบรนด์รถยนต์จากเวียดนามอย่าง VinFast เองนะครับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อเมริกาโอ้โหทำให้มูลค่าบริษัทเนี่ยพุ่งสูงขึ้นแซงหน้าบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่หลายๆรายนะครับสุดท้ายหุ้นก็ร่วงลงมานะครับมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับที่ VinFast เองเนี่ยเลือกที่จะลุยตลาดอเมริกาอย่างรวดเร็วมากๆนะครับพวกเขาเพิ่งผลิตรถยนต์ออกมาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่าหาญกล้าที่จะบุกไปยังประเทศที่ถือได้ว่าเป็นตลาดรถยนต์ที่โหดมากๆแห่งหนึ่งของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา เอาจริงๆถ้ามองในเรื่องอื่นๆนะครับโดยเฉพาะธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีเองเนี่ยเวียดนามถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะตัวอย่างแพลตฟอร์มต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศเวียดนามเองนะครับพวกเขาคล้ายๆเกาหลีใต้นะครับที่สร้างบริการต่างๆขึ้นมาของตนเองเพื่อมาต่อสู้กับแพลตฟอร์มจากต่างชาติแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้ได้อย่างดีด้วยนะครับผู้คนในประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความชาตินิยมสูงแล้วก็ใช้บริการของแพลตฟอร์มภายในประเทศของพวกเขาแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับในหลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มทางด้านอีคอมเมิร์ซหรือว่าแพลตฟอร์ม Messaging Service นะครับที่ทางเวียดนามเองเนี่ยพวกเขาก็มีบริการเป็นของตนเองคล้ายๆกับในประเทศเกาหลีใต้นะครับนี่คือความชาตินิยมของพวกเขานะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่ากลับกันนะครับในเรื่องของแบรนด์รถยนต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าการเร่งรีบบุกลุยตลาดโลกของทาง VinFast เองเนี่ยถือว่าเป็นก้าวที่ค่อนข้างเสี่ยงมากๆนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูพวกแบรนด์จากญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้ที่ก่อนที่จะบุกไปยังตลาดโลกได้เนี่ยพวกเขาต้องมีพื้นฐานความแข็งแกร่งในประเทศของตนเองก่อนนะครับโตโยต้าเองก็เป็นแบรนด์ลำดับต้นๆในประเทศแล้วก็ขายดีมากๆนะครับเกาหลีเองก็มีแบรนด์อย่างฮุนไดที่ถือว่าเป็น ความภูมิใจของชาติของพวกเขานะครับ พวกเขาพยายามปรับจูนอะไรต่างๆนะครับ เริ่มทดสอบกับตลาดภายในประเทศของพวกเขาก่อนที่จะได้ผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วนะครับ ที่จะไปบุกตลาดที่โหดหินมากๆอย่างอเมริกา ซึ่งหากเทียบในยุคเครื่องยนต์สันดาปรถยนต์จากญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับในตลาดสหรัฐอเมริกา แม้คุณภาพของพวกเขาในช่วงเริ่มต้นเองตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะไม่คุณภาพที่สูงมากมายเท่ากับแบรนด์รถยนต์จากยุโรปหรือว่าแบรนด์ท้องถิ่นในอเมริกาเอง แต่ว่าพวกเขามีดีที่ราคาที่สามารถแข่งขันได้นะครับ สามารถเจาะกลุ่มตลาด segment ที่กลุ่มที่ต้องการรถยนต์คันแรกแต่ว่าไม่มีงบประมาณที่สูงมากนักนะครับ พวกเขาก็อาศัยตลาดในส่วนนี้เจาะเข้าไปได้นะครับ ก่อนที่จะมีการพัฒนาในเรื่องคุณภาพขยายศูนย์บริการจนสามารถยึดตลาดอเมริกาได้สำเร็จในช่วงหนึ่งเลยนะครับ แบรนด์ญี่ปุ่นเองโตโยต้าเนี่ยสามารถครองตลาดได้อันดับหนึ่งของอเมริกาในช่วงหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยรถยนต์อย่าง Prius เองสามารถสร้างยอดขายได้ถล่มทลายมากๆในตลาดสหรัฐอเมริกาเป็นรถที่ดีมากๆ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็มีราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับ สามารถเอาชนะใจกลุ่มผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จ คราวนี้มามองถึงเรื่องของ VinFast นะครับมันเป็นข้อมูลจาก YouTube นะครับผมก็ไปส่องดูมี YouTube ช่องของคนไทยนะครับที่มีชื่อว่าส่องโลกคอมเมนต์นะครับเป็นคลิปไม่ใช่คลิปใหม่นะครับเป็นคลิปค่อนข้างนานแล้วเหมือนกัน มีการนำเอาคอมเมนต์ของชาวอเมริกันนะครับจากคลิป YouTube เนี่ยมาพูดคุยกันในคลิปนั้นนะครับซึ่งหลังจากที่ลองอ่านข้อมูลดูแล้วก็ไปลองหาข้อมูลการวิจารณ์ในเว็บต่างๆของอเมริกาโดยเฉพาะเว็บเกี่ยวกับรถยนต์หลายๆเว็บนะครับซึ่งก็ผมก็ใส่ reference ไว้ใน ตัว podcast description EP นี้ไว้แล้วด้วยนะครับซึ่งมันน่าสนใจนะครับว่ามีทั้งยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามหลายล้านคนนะครับช่องหนึ่งนะครับช่องชื่อโดนัทเนี่ยก็มารีวิวแล้วก็ไม่มีความ bias แต่อย่างใดนะครับเขาก็เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนนะครับบางสื่อเนี่ยเล่นโหดกว่านี้เยอะนะครับแบบแย่มากๆแย่ที่สุดเลยในรถยนต์รุ่นนี้ของ VinFast อย่าง VF8 นะครับเป็นรถยนต์ crossover แบบ EV นะครับที่เจาะเข้าไปในตลาดอเมริกา ซึ่งสื่อหลายๆรายเนี่ยก็มองรถรุ่นนี้คล้ายๆกันนะครับแทบจะเป็นรถที่โหเลวร้ายที่สุดในตลาดอเมริกาเลยก็ว่าได้นะครับเหมือนเป็นรถที่มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็นำออกมาจำหน่ายก่อนโอ้โหมีการวิจารณ์หลายๆส่วนทั้งเรื่องการควบคุมรถเรื่องของระบบสั่นสะเทือนต่างๆนะครับช่วงล่างระบบความปลอดภัยต่างๆที่มันมีบางข้อที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับไฟเลี้ยวระบบเบรกรวมถึงการทรงตัวของรถนะครับระบบการแจ้งเตือนเสียงต่างๆที่น่ารำคาญ รวมถึงเรื่องของซอฟต์แวร์ของรถเองนะครับที่มันดูยังไม่พร้อมที่จะใช้งานมากเท่าที่ควรนะครับเมื่อเทียบกับแบรนด์รถยนต์อื่นๆในระดับราคาเดียวกันเพราะว่ารถรุ่น VF8 ของ Vinfast เองเนี่ยขายค่อนข้างราคาสูงนะครับ 50,000 กว่าเหรียญสหรัฐซึ่งสามารถเทียบกับแบรนด์อื่นๆอย่าง Volkswagen อย่าง Hyundai ได้เลยนะครับในตลาดเดียวกันหรือแม้กระทั่ง ไปเทียบกับรถยนต์อย่าง Tesla ซึ่งโอ้โหพัฒนาไปไกลมากๆแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับมันมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาของ Vinfast นะครับกับลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้วก็ประสบพบเจอกับปัญหาต่างๆนะครับมีเป็นหัวข้อ ออกมาเลยนะครับว่าแต่ละหัวข้อที่ลูกค้าเจอเนี่ยจะได้รับเงินชดเชยเท่าไหร่นะครับหากเจอปัญหาเหล่านั้นเช่น100เหรียญ250เหรียญในปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีเงินชดเชยที่แตกต่างกันโอ้โหมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆนะครับมันควรจะสร้างรถที่เสร็จดีก่อนที่จะนำมาขายด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า Vinfast เองเนี่ยเลือกที่จะข้าม step ของพวกเขาแล้วก็บุกไปตลาดอย่างอเมริกาด้วยความไม่พร้อมมากๆของพวกเขานะครับมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับว่าพวกเขาจะปรับปรุงแล้วก็พัฒนารถรุ่นใหม่ๆให้ดีขึ้นได้หรือไม่นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า Vinfast เองเนี่ยมันเป็นบริษัทที่รูปแบบคล้ายๆสตาร์ทอัพมีการระดมทุนมาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ได้มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเวียดนามเนี่ยถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับมันมีคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับในคลิปวิดีโอในช่องโดนัทที่เป็นช่อง YouTube ที่มารีวิวเกี่ยวกับปัญหาของรถยนต์ VinFast รุ่นนี้นะครับมันมีทั้ง คอมเมนต์ที่มาจากทางฝั่งคนอเมริกันเองรวมถึงทางฝั่งคนเวียดนามนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ซึ่งมันทำให้เห็นอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนเวียดนามเองเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าหากเป็นการพูดสิ่งไม่ดีเกี่ยวกับแบรนด์รถยนต์อย่าง VinFast ในประเทศเวียดนามเนี่ยอาจจะถูกเล่นงานจากเจ้าของบริษัทได้เลยทีเดียวนะครับแสดงว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับในประเทศเวียดนามเองพวกเขามองแบรนด์รถยนต์นี้เป็นความภูมิใจของคนในชาติของพวกเขานะครับไม่มีใครกล้าที่จะไปวิจารณ์คุณภาพรวมถึงประสิทธิภาพของรถที่ผลิตออกมาใครไปวิจารณ์เนี่ยก็ถูกกล่าวหาว่าไม่รักชาตินะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกเล่นงานจากบริษัทผู้ผลิตเลยด้วยซ้ำซึ่งแบรนด์ VinFast เองเนี่ยพวกเขาพยายามสร้างแบรนด์รถยนต์แห่งชาติของเวียดนามขึ้นมานะครับแต่ว่าด้วยพื้นฐานของพวกเขานะครับก็ไม่ได้เป็นประเทศที่ ผลิตเป็นฐานผลิตรถยนต์มาก่อนนะครับขณะประเทศไทยเนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างแบรนด์ของประเทศเรามาแต่ว่ามันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ามันก็มีโมเดลที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยมองว่า เราเป็นแหล่งให้แบรนด์รถยนต์ทั่วโลกเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยสร้างเศรษฐกิจสร้างมูลค่าการส่งออกได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับมันเป็นวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับในเวียดนามเองเนี่ยพวกเขาก้าวข้ามมาสร้างแบรนด์รถยนต์เองแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนต่างๆจากประเทศต่างๆนะครับจากแบรนด์ดังๆอย่างแบตเตอรี่ซัมซุงชิ้นส่วนจากประเทศไทยก็มีนะครับในบางชิ้นหรือว่า import ส่วนต่างๆมาจากประเทศจีนในประเทศของพวกเขาเองเนี่ยผลิตชิ้นส่วนได้น้อยมากๆนะครับทำให้ต้นทุนของพวกเขาค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เมื่อเทียบกับแบรนด์รถยนต์จาก จีนหรือว่าแบรนด์เทสลาเองนะครับพวกเขามีประสบการณ์แล้วก็มีการ optimize ตัวรถมาอย่างยาวนานแล้วนะครับสามารถสร้างกำไรได้เยอะมากๆเทสลาเองเนี่ยสามารถลดราคามาสู้ได้แบบสบายๆเลยนะครับเราจะเห็นว่าโอ้โหปรับราคาลดลงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อแข่งขันกับแบรนด์จีนที่กำลังเข้ามาตีตลาดโดยเฉพาะอย่างในตลาดในประเทศไทยเองเนี่ยก็ถูกแบรนด์จีนเนี่ยลุกเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่เอาจริงๆเราก็ไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่ามันเป็นความล้มเหลวจริงๆหรือไม่นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันก็ยังมีอะไรให้พิสูจน์สำหรับ VinFast อยู่นะครับตลาดในประเทศของพวกเขาเนี่ยก็ยังขายได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแบรนด์รถยนต์แห่งชาติแล้วก็ประชาชนของพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนแบรนด์รถยนต์ในชาติของตนเองก่อน แต่ดูเหมือนว่ากลยุทธ์ทางธุรกิจของพวกเขาเองเนี่ยหรือว่าความบ้าของผู้ก่อตั้งวินกรุ๊ปที่คิดจะบุกอเมริกาเนี่ยมันอาจจะเป็นการดำเนินกลยุทธ์ทางธุรกิจที่อาจจะผิดพลาดซึ่งมันมี case study ที่ผ่านมาอย่างแบรนด์ของญี่ปุ่นหรือว่าแบรนด์ของเกาหลีให้เรียนรู้ได้อยู่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าหากชื่อเสียงเริ่มต้นมันติดลบไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพจำให้กับ กลุ่มลูกค้าชาวอเมริกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีคอมเมนต์หลายๆคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในวิดีโอรีวิวเนี่ยก็บอกว่าศูนย์ของ VinFast เองเนี่ยค่อนข้างจะร้างมากๆนะครับแทบจะไม่มีคนเข้าไปใช้บริการรถที่มีอยู่ในสต็อกเนี่ยก็ค่อนข้างเก่ามากๆเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าแบรนด์รถยนต์จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถ้าจะเป็นแบรนด์เดียวอย่าง VinFast เองเนี่ยจะกู้วิกฤตครั้งนี้กลับมาได้หรือไม่นะครับแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือการเริ่มต้นของพวกเขาเนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นด้วยการติดลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ VinFast ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadon @THARADON RADHOL สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ